คนหญิง100 โลก็สามารถลดน้ำหนักเหลือ 55 ได้ ลองทำตามนี้ ทำทั้งหมด 3 เซตนี่น้องสาวคนนี้น้ำหนักหายไปแล้ว 5 กิโลภายใน2 สัปดาห์ โดยการออกกำลังกายพันนี้ไม่ต้องอดข้าวไม่ต้องอดอาหารใช่เปล่ามีความสุขในการฟิตหุ่น ถ้าอยากหุ่นดีลดไขมันสามารถปรึกษามินได้ที่ด้านล่างนี้ได้เลย หรือว่าพิมพ์คำว่าลดไขมันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ใช่ไหมน้องสาว
ไปฟิตหุ่นกันเจ้า